นานทีปีหนจะได้เดินแบบด้วยกันสักครั้ง เพราะคู่แม่ลูกน้อยโพงามและหญิงรฐางานเยอะทั้งคู่ โดยเฉพาะลูกสาวที่ตอนนี้คิวแน่นทั้ง เจ็ด วัน งานบันเทิงรัดตัวทั้งถ่ายละคร ทีวีซีรีส์ และเพิ่งมีผลงานโกอินเตอร์ ร่วมแสดงในภาพยนตร์ฮอลลีวูด Mechanic Resurrection ประกบกับพระเอกสายบู๊เจสัน สเตแธม
Principal I represent has an offer for you. Each death must look like an accident.
ประสบการณ์ร่วมงานกับกองถ่ายต่างชาติทำให้ชื่อของหญิงรฐาอยู่ในความไว้ใจของผู้กำกับระดับอินเตอร์ ยิ่งได้ความพร้อมเรื่องภาษาด้วยแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบทันทีที่โอกาสมาถึงตัว อย่างบทบาท spy สาวในหนังฮอลลีวูดเรื่องล่าสุด เดิมทีคาแรคเตอร์วางให้เป็นนักแสดงจากบราซิล แต่เมื่อทีมงานยกกองมาถ่ายทำที่ไทยทำให้ต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงมาเป็นคนไทย ซึ่งทีมงานเลือกให้หญิงรฐารับบทเพราะภาษาเป๊ะ
จริงๆภาษาเป็นสิ่งสำคัญอะนะคะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ว่าอ่านบทแล้วพูดได้นะหญิงว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการคือการคือการพูดคุยกันในกองการการทำงานหลังกล้องมากกว่าการที่เขาผู้กำกับจะมานั่งบอกเราว่าเฮ้ยเขาต้องการให้เราเล่นยังไงนอกเหนือจากเรื่องของภาษาแล้วความพร้อมมากกว่าอะอย่างง่ายๆที่เห็นบ่อยๆอย่างพี่จาพนมความพร้อมในการแสดงแอคชั่นความพร้อมที่เขาแข็งแรงเขาสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมันก็เป็นมันก็เป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาได้มีโอกาสที่จะได้ทำในผลงานชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสบนเส้นทางระดับอินเตอร์ ตั้งแต่การร่วมแสดงในภาพยนตร์ Only God Forgives ประกบคู่พระเอกคนดังไรอันกอสลิง ที่ได้ไปฉายไกลถึงงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ทำให้หญิงรฐาอยู่ในความสนใจของคนทำหนังหลายชาติ อย่างล่าสุดได้เอเจนซี่ที่เคยร่วมงานทาบทามให้ร่วมแสดงในซีรีส์แนวสืบสวนของสวีเดน ฝรั่ง The Series ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย รอฉายในสวีเดน ฝรั่งเศส และอาจไปไกลถึงสหราชอาณาจักร ซึ่งการได้คลุกคลีเห็นเทคนิคการแสดงของดาราระดับท็อปทำให้ดาราสาวได้ประยุกต์ใช้กับงานในประเทศเช่นกัน
ดูในมุมของการเป็นนักแสดงเราก็ดูว่าเออเขาเขามองเขามอง character ยังไงวิธีการวิธีการทำงานของ character ยังไงอะไรเงี้ยอย่างวันอย่างทุกวันเนี้ยเวลาหญิงเล่นซิทคอมอย่างเงี้ยซิทคอมเอเสือชะนีเก้งอย่างเงี้ย หญิงก็ต้อง alert ทั้งวันอะคือเหมือนแบบอยู่กองอยู่หน้าหน้ากล้องก็ alert อยู่หลังกล้องก็ พูดเล่นใช่พูดเล่นกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นพี่ช่างหน้าพี่ช่างผมอะไรเงี้ยคือมันต้องมันต้องบิวตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกดสวิตช์ปุ๊บแล้วเราขึ้นไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
พักหลังอาจเห็นหญิงรฐารับงานแสดงเป็นหลัก โดยปีหน้ามีคิวถ่ายภาพยนตร์ไทย ขณะที่ผลงานหนังกับฮ่องกงกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุย แต่สิ่งที่รักที่สุดอย่างงานเพลงก็ไม่ทิ้งค่ะ เพราะเร็วๆนี้เธอกำลังจะกลับมาออกซิงเกิลใหม่ หลังห่างจากการมีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองไปนานถึง สิบสาม ปี อาศัยจังหวะเหมาะช่วงปิดกล้องละครที่จะถ่ายทำเสร็จช่วงเดือนตุลาคม เพื่อลุยงานเพลงเต็มที่